สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ อันนี้เวลา 4 โมงกว่าๆ ครับพี่น้อง FC กลับมาปูเสื่อปูสาดกันเต็มแล้วครับ นั่น เสียงสัญญาณมาแล้วครับ อ๋อ ว่า
โอ้ เบ็ดจะทองน้องไงนะครับ แรงอะ อยู่รอเอียน
เอ็นอยู่ไส เงียก็มีเงียมัก มันหมู เป็นมันหมูก่อเลย มันหมู มันหมูมัก
เสียกเขียวยักษ์
มันใส่เขียว มันมีแต่เบ็ดคันครับ
นั่นแหละ ตัดเอาตัวดวงมัน
ตัดเป็นหยังก็เอาไปบักเสียบแล้วเนาะ เอาไปตัดเอาให้นาง
อยู่
โอ้ย ฮอดเบ็ดหักผมโตซ้ำ 10 โลพุ่นติ
ยาหำยังเหลืออยู่บ่
<laughs>
เอามา เอามาขายต่อเนี่ย
อันนี้อะไรวะ กินหมดแล้ว
รับอีกว่า ยังกินหมดแล้ว
เออ กวางงัวขึ้นบ่
ไปหาลูกพี่แล้ว
บอกว่า
หาแล้วเสียไปหนอง
พี่น้อง LED เราก็โน่นนะครับ LED เรา
มาถวาย
สามเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้เราอยู่ที่เขาฉกรรจ์นะครับ ตำบลนี้กับพระยังก่อนเฮ้ย พระเพิง ตำบลพระเพิง อำเภอเขาฉกรรจ์นะครับ จังหวัดสระแก้วนะครับ วันนี้ ทีมงานไลท์ติ้งเขาก็ เออ ถิ่มลงไปข้างล่างนะ ตั้งไว้หั่นนะ ตั้งไว้หั่นละ ข้างละข้างไว้น้ำลังขาวๆ หั่น ขันน้ำหาครับ
เจกะ เจกะ
โอ้
มันเจกะ เดี๋ยวมันจะขึ้นมา
เดี๋ยวเจกะเอาถิ่มลงหันเนาะ เอ๊ะ เดี๋ยวเอา
ขวด 800 มั้งน่ะ
เออ ซื้อใส่ ซื้อใส่ 800 พี่น้อง เอาครับ เอาแนวมื้อนี้ครับ สุดยอดเลยครับ 38 องศา อีกจักหน่อยนี่ 40 41 42 นี่ โอ้ อ้าว กินแล้วให้ฮู้เด้อ ชัวร์ ต้นไม้เฮา
หมายถึงข้างไหน
ดาวขาวๆ ดำ ว้าว
กินแล้วเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเด้อเนี่ย
ผู้ใดอ่ะ ป้า ในวง มีในวงการไลท์ติ้งนี่บ่ หรือว่าบาราบานอนนี่บ่ ที่บาราบานอนนี่บ่ กับบอแมนแฟนทิ้งอ่ะ ฮะ
โอ้มาได้สองป๋อง เอ้ยตาแดง
ที่เราบ้านนี่ขี้เบียร์แล้วน่ะ
เอาขี้เบียร์ป่ะ
ขี้เบียร์ได้สองปองแล้วมันหัวเราะดังนะ
ดูก็ผ้าเปียกเปียกผ้าไม่เลยน้ำใช่ไหม
เอาน้ำ
ยางมันปกคล้อง
พี่ใส่
เรื่องตกมาเป็นงุ้มหอยมา งุ้มหอยมาด้วย
บ่
เงียน
ไหนเสียง
เอาพะเยหนึ่งเล่าขี่มอเตอร์ไซค์มากับเมียถุงปุ๋ยหนึ่งหอยไปจ้าหอยไปจ้าอยู่หัน หอยเดียวกันนี่มั้งใส่ใส่ โอ้ยสีแม่นแล้วนั่นนั่นนั่นพะเยหนึ่งเล่าถือมามาหันขี่รถมา
ก็เสื้อนี่ล่ะเห็นบอกก็เสื้อนี่ล่ะ
เตี้ย
เราอยู่ข้างทาง
ปวดหัวไหลที่นอน เรื่องรถเจ้ามาที่เจ้าเห็นหลักซื้อนี่ล่ะ
เตี้ยพะเยนั่นเตี้ย
เออนี่ล่ะ
โอ้อันหอยมาจ้าหอยมาจ้าเนี่ยเป็นงูมามาหันดิกระสอบมาหันนี่เตี้ย
นี่แหละนี่แหละ
โอ
สามถุงเนี่ยนี่แหละไปจ้าไปจ้านี่แหละ
้ สามถุงสามถุง50มันบ่
เจ้าเดียวกันละเออ
สามถุง
ลาเนี่ย
งุ้มได้มาสามถุงแค่นั้นแหละ
สามถุง 50บ่
เจ้าเดียวกันนี่แหละ
ลาจ้ะ พี่น้อง
เจ้าเดียวกันนี่แหละ
ไม่เห็นแต่ตะมัก
เป็นยันโดนอีกละผมบอกให้เล่นกับผมนะมู
ไม่เห็นแต่ตะมักเลย
ผมรู้สึกว่าผมจะไม่เกะกะผมครับเดี๋ยวผมถอยออกกันครับ แม่นว่าพอ เขียนเขาอยู่ผู้ใด
อืม
เขาอยู่วัดดิ
บ่ครับ
เขาอยู่นี่บ่ เอาไว้เอาขึ้นขึ้นยังลงบ่
นั่ง บ่ครับนั่งสองอันมันยิดแตก
ว้า
เอาออกนั่งสองอัน
อ๋อให้นางสองอัน
มาไปนะนั่งสองอัน
อ่ะ เนี่ยทีมงานไลติ่งเขากับ FC เขาก็กำลังมาปูเสือปูสาครับพี่น้อง ให้เป็นงาน เป็นงานทำบุญนะครับพี่น้องทำบุญแจกเขานะครับบ้านอยู่บ้านเคยเราให้บุญกระดูกครับ บุญกระดูกหรือว่าบุญแจกเขาครับพี่น้อง บัตรราคา100 บาทนะครับรายได้ทั้งหมดนะครับรายได้ทั้งหมดหักแล้วน่าจะหักแล้วหรือว่ายังไม่หักก็ไม่รู้นะครับรายได้ทั้งหมดคือ เขาวัดครับพี่น้องเทคอนกรีตนะครับ บำรุงนะครับบำรุงรักษาพัฒนา บริเวณวัดครับพี่น้อง อย่าลืมเข้ากลุ่มปิดนะครับ วันนี้6 วันนะครับ666 บาทนะครับ หรือว่า1 วันนะครับ1 วัน119 บาทวันไหนมีนะครับมีดาราเชิญ129 บาทนะครับ3 วัน300เท่าไหร่เฮ้ย340เท่าไหร่จำไม่ได้
รู้แต่อัน6 วันนั่นแหละ
6 วัน666 บาทนะ1 วัน119 บาทวันไหนมีรับเชิญก็129 บาทนะครับพี่น้อง
แกเดินไปเดินมาเด้
จะมี3 วันนะครับ340เท่าไหร่นี่แหละครับจำว่าได้ครับพี่น้อง ข้อมูลบ่แน่นมาไหนครับ
แต่เนี้ยหน่อยมันจับมือน้ำเลยนะ
เนี่ยแต่เนี้ยไปจับมือเจ้าแก่
แลนไปจับมือ
แต่เนี้ยไปไหนวะแต่เนี้ยโอ้
อาจารย์มือวางเลย ฮะจับมือวางเลยจับมือวางเลย จับมือวางเลย
ว่าไอ้น้องมาเฮ็ดงานไอ้น้องไปตัวตะเนียนว่าโอ้ปวดหัวบ่สบายไปเฮ็ดงาน ตะเนียนเลย
แม่
ไอ้น้องมันไปตัวตะเนียนมาสิบ่เฮ็ด
แม่ เรียกต้มอ่ะ ก็เดี๋ยวเมื่อกี้นี่ ไอ้ ตอนขึ้นจอยนี่ผมมาตอน2-1ฝนตก ไม่มีใครเลยนะผม พันลูกพี่ยั่วนี่ผมมาบัดเหลียเลยนะเนี่ย มา ขึ้นจอแล้วว่าพอดีได้จากมาหมดนึงว่า <laughs> กำลังกับว่าตกได้มาน่ะ
โอ้ย่อยลงมาจากฟ้าเขาเอิ้นน้ำฝนเลยครับ
เฮ้ยแม่นแล้วว่าหันเนี่ย
แม่นบ่ไอ้เสีย
แม่น
ธนาคารเอิ้นน้ำฝนได้บ่ได้เอิ้นน้ำตา
เอ้ย เฮ้ยไผเล่นน้ำนะปากกากับว่าเล่นน้ำแม่ว่าฝนตกเนี่ย
เอาแต่ว่าไอ้เสียนบ่
มันเอาหักเอาเนี่ยเว้ย
อากาศผมว่ามันก็ออก
นี่ครับพี่น้องเอา FC กำลังมาปูเสือปูสาแล้วครับโอ้ แม่น้องเฟิร์นเดี๋ยวครับ โอ้เขามีโดเรมอนชิคูดีเลยครับพี่น้อง ครับ มาปูสาเลยครับ เอาขอบคุณครับพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจกันครับพี่น้องกดติดตามครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า